สวัสดี FC ทั่วประเทศ คลิปนี้ลุงจะพามาเที่ยวหาปลาสัก มื้อหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นี่เป็นน้ำเขื่อน น้ำเขื่อนแล้วก็เราจะลงตามห้วยเนี่ยตามหนองแถวนี้แหละ เหยื่อไก่เหมือนเดิมครับสหาย เบ็ดก็ ชุดเก่านะครับ แต่ว่าวันนี้ใช้คัน ตรงนี้มันเป็นเหมือนบึงนะมันเป็นบึงเป็นหนองเป็นบึงหนองเก่า ประเด็นที่ว่าวันนี้ก็ เราก็จะลง ค้างคืนไว้นะครับค้างคืนไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บ ประมาณนั้นแหละ ทั้งเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่จัดเข้าไป นี่ ปลาไหลปลาไหลปลาช่อน วันนี้ใช้คัน มัดสบายสบาย ไปดูสถานที่ลงครับลุงจะลงมา ตรงนี้ ปลาไหลปลาไหล มันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมนี่ เนี่ยเขาจะชอบเห็นไหม ดึงไม่ออกเลยครับ ต้องล้วงลงไปให้ถึงข้างล่างเลยนะ ข้างบนนี้หญ้ามันจะปิดอยู่นะ เนี่ยข้างล่างโล่งเลย ทีนี้เราก็ เชือกยาวหน่อย โอเค หย่อนเบ็ดลงไปเลยครับผม ปลาไหลอยู่ข้างล่างแน่นอน น่าจะเยอะอยู่ ลงไปสักหลังก่อน เดี๋ยวก่อนกลับบ้านจะ ลองดูสักเที่ยวว่าจะได้สักตัวไหม นะโอเคเดี๋ยวพังจะเดินดู โอ้โหหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ยนี่พันจังเลย ปูกระตอด้วยนะเนี่ย นอกมาเลย ทั้งหนอง ที่จะได้ โอ้ยมีตัวโอ้ยโคตรยักษ์ โคตรยักษ์ พ่อมัน มาแล้ว FC ครับผมสหายนี่ครับโคตรยักษ์ มันน็อกอยู่แล้วโอ้ย โถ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  คิดว่าจะไม่เจอแล้วตัวใหญ่ ยังอยู่ครับผลครับผล ตัวนี้เกือบโล เกือบโลเลยละ คิดว่าจะไม่เจอแล้ว FC เช้านี้ มาเจอตัวใหญ่เขาให้ ดูดิ แม่ เอางามพิลึกก่อน <laughs> ได้น้อยอีกตัวหนึ่ง ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไล่ดูไปก่อน ลูกกับแม่ <coughs> ตัวนี้ของจริง FC หู เนี่ยเริ่มติ่งๆแล้ว ตัวนี้เกือบโลอาจจะไม่ถึงโล มือนี้ก็ได้ ลูกกับแม่ นะ <laughs> ดูดิเทียบกันไม่ได้เลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบพระคุณ FC ที่อยู่ทางบ้านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ล่าปลาไหล ได้หม้อเดียว หม้อเล็กหม้อใหญ่